สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมปังไส้ถั่วแดงกวนค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องใช้เตาอบ ทำง่ายและอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำไส้ถั่วแดงกันก่อนค่ะ ส่วนผสมตัวแรกเลยก็คือถั่วแดง ตัวนี้แม่ซีนำไปแช่น้ำข้ามคืนแล้วนะคะ ตามมาด้วยน้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายน้ำมันพืช ใครจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าก็ได้ น้ำมันข้าวโพด น้ำมันรำข้าว หรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้เช่นกันค่ะ มาต้มถั่วแดงกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ปริมาณน้ำเนี่ยกะว่าให้ท่วมถั่วแดงค่ะ พอน้ำเดือดก็ใส่ถั่วแดงลงไปได้เลย ใช้ไฟกลางๆนะคะ จากนั้นก็ต้มจนสุกเลยค่ะ ผ่านไป1ชั่วโมงนะคะ ถั่วของเราก็สุกดีแล้วค่ะ เห็นว่ามีช้อนอยู่ด้วยนะคะ ช้อนสเตนเลสแบบนี้จะช่วยกระจายความร้อนได้ดี ถั่วจะสุกเร็วขึ้นนะคะ ขึ้นอยู่กับตอนแช่ถั่วด้วยนะ ถ้าเกิดว่าแช่ถั่วข้ามคืนของแม่ซีเนี่ยใช้เวลาต้มอยู่ประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าใครแช่น้อยกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มเวลาในการต้มได้ค่ะ วิธีการเช็คสุกง่ายๆเลยค่ะ ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็ลองเอาช้อนอีกอันไปบี้ดูค่ะ ถ้าเกิดว่าบี้ได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ยกหม้อลงไปเทน้ำทิ้งค่ะ นำถั่วแดงที่นึ่งสุกแล้วก็ล้างสะอาดแล้วมาปั่นให้ละเอียดกันค่ะ ใส่น้ำลงไปให้พอท่วมนะคะ จะได้ปั่นง่ายๆค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ปั่นให้ละเอียดได้เลย เทถั่วปั่นลงไปในกระทะได้เลยค่ะ แม่ซีใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว เกลือป่น และน้ำมันพืชค่ะ สำหรับอัตราส่วนแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ จากนั้นให้เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ ใช้พยางนะคะ กวนตลอดเวลาจนกระทั่งถั่วแห้งดีค่ะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนแล้วก็เดือดนะคะ ให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟกลางให้ปรับมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมแห้งเลยค่ะ โอเคค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ ให้สังเกตค่ะ ลักษณะถั่วเนี่ยจะแห้งจับตัวเป็นก้อน แล้วก็เวลาเอานิ้วแตะลงไปเนี่ยก็ไม่ติดนิ้วนะคะ แบบนี้คือใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สได้เลย จากนั้นก็พักให้เย็นสนิทค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำตัวแป้งกันค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้แป้ง2ตัวนะคะ ก็คือแป้งขนมปังแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ แม่ซีใช้2ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยนมสดรสจืดใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ เกลือป่น ยีสต์แห้ง แม่ซีใช้เป็นยีสต์จืดค่ะ น้ำตาลทรายขาว น้ำมันพืช แล้วก็ไข่ไก่เบอร์2ค่ะ นำนมสดไปเข้าไมโครเวฟให้พออุ่นๆค่ะ หรือใครจะตั้งไฟอ่อนๆก็ได้นะคะ ข้อควรระวังก็คือห้ามให้ร้อนจัดค่ะ ถ้าเกิดร้อนจัดจะทำให้ยีสต์ตายนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทราย ไข่ไก่ตีให้แตกก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอน้ำตาลละลายดีเราก็ใส่ยีสต์ลงไปได้เลยค่ะ คนพอเข้ากันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ หลังจากที่พักทิ้งไว้ 5 นาทีนะคะ สิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ ยีสต์จะมีความพองฟูขึ้นมา แบบนี้คือยีสต์ทำงานได้ปกตินะคะ แต่ถ้าของใครนิ่งสนิทเลยไม่มีการพองฟูขึ้นมา ให้สันนิษฐานค่ะ 1. ยีสต์อาจจะเสื่อมสภาพ เนื่องจากซื้อมาเก็บไว้นานแล้วนะคะ 2. ยีสต์ตายเนื่องจากนมอาจจะร้อนจัดเกินไป แบบนี้ก็คือให้เททิ้งแล้วทำใหม่ได้เลยค่ะ ร่อนแป้งทั้ง2ชนิดเข้าด้วยกันค่ะ แป้งขนมปังแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ตามด้วยเกลือป่น ทำเป็นหลุมตรงกลางไว้นะคะ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของเหลวที่เราทำไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช แล้วก็ใช้พยางคนให้เข้ากันนะคะ พอผสมเข้ากันดีแล้ว เนื่องจากสูตรนี้แป้งค่อนข้างจะเหลวนิดนึง เดี๋ยวเราจะพักให้แป้งอิ่มตัวสักประมาณ 20 นาที จากนั้นค่อยมานวดให้เนียนกันค่ะ พอครบ 20 นาทีก็นำออกมานวดกันค่ะ โรยแป้งนวลไปก่อนนะคะ จะใช้แป้งสาลีหรือว่าแป้งขนมปังก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นวดแป้งให้เนียนเลยค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีนวดมาได้ 5 นาทีนะคะ แป้งของเราก็จะเนียนประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็รวบแป้งนะคะ แล้วก็ วางลงไปในชาม หาผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆมาคลุมไว้ หรือใครจะใช้ฟิล์มถนอมอาหารแรปไว้ก็ได้ค่ะนำแป้งไปวางในที่อุ่นๆสักประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งเพื่อให้แป้งขึ้นฟูเป็น2เท่าค่ะ ระหว่างที่พักแป้งเราก็มาปั้นไส้กันค่ะชั่งไส้ให้ได้ก้อนละประมาณ 30-35 กรัมอ๋อแม่ซีลืมบอกนะคะอาจจะดูว่าไส้เนี่ยเยอะเพราะว่าแม่ซีทำเบิ้ลสูตรนะคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวแม่ซีจะทำซาลาเปาไส้ถั่วแดงแล้วก็ไส้งาดำนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ สักประมาณ35 กรัม แล้วก็ปั้นเป็นก้อนไว้ค่ะ พักไว้นะคะ ตอนนี้เราก็พักแป้งมาครบเวลาแล้วค่ะ แป้งขึ้นฟูเป็น2เท่าแล้วนะคะจากนั้นก็นวดไล่ลมค่ะ เมื่อนวดเสร็จแล้วเราจะแบ่งแป้งเป็นก้อนก้อนละ40 กรัมค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แบ่งไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เราจะตัดแบ่งได้12ก้อนนะคะจากนั้นเพื่อนๆก็นำแป้งที่ตัดแบ่งอะค่ะมาคลึงเป็นก้อนกลมนะคะวิธีการคลึงแม่ซีจะรวดแบบนี้เลยค่ะให้ผิวหน้ามันตึงนะคะ แล้วก็คลึงให้กลมเนียนค่ะ แบบนี้ พักไว้ค่ะทำอันต่อไป พอคลึงแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นำผ้าขาวบางมาปิดไว้เพื่อป้องกันแป้งแห้งนะคะจากนั้นก็ให้หยิบแป้งก้อนแรกที่เราคลึงเสร็จก่อนนะคะมาขึ้นรูปเพื่อห่อไส้กันนะคะ กดให้แบนค่ะ จากนั้นหงายเอาก้นขึ้น แล้วก็รีดค่ะ ประมาณนี้แล้วก็เอาไส้ที่เราปั้นเอาไว้ ลงไปแล้วก็จัดการห่อได้เลยค่ะ บีบให้แน่นนะคะ แล้วก็คลึง กดลงไปให้แบน ประมาณนี้ค่ะ พักเอาไว้ในถาดนะคะ มาดูกันอีกก้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะตกแต่งหน้าด้วยงาดำงาขาว ไม่ต้องเอาไปคั่วก่อนนะคะ สามารถนำมาตกแต่งได้เลยค่ะ ก่อนโรยก็แตะด้วยน้ำก่อนนะคะ งาดำงาขาวจะได้ติดได้แน่นๆค่ะ โรยลงไปแบบนี้ แล้วก็ใช้ช้อนกดลงไปค่ะ เราจะนำขนมมาจี่บนกระทะกันค่ะ ให้เลือกใช้กระทะเทฟลอนนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดกระทะ แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนค่ะ วางลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ซีจี่3อันก่อนนะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็รอสักประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ให้ออกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ กลับด้านเลย แล้วก็ปิดฝาไว้อีก แม่ซีเปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะ ผ่านไปอีก3นาทีนะคะ มาดูกันค่ะ โอเค แบบนี้คือได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าขนมไม่สุกค่ะ เพราะว่าการปิดฝาก็เหมือนกับการอบทำให้ขนมสุกเร็วขึ้นนะคะ ไปพักไว้เลยค่ะ ทำกระทะต่อไปได้เลย ขนมปังไส้ถั่วแดงกวนของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ก่อนจะชิมนะคะ แม่ซีจะบอกเทคนิคในการอบด้วยกระทะให้ฟังก่อนค่ะ อันดับแรกเลยเพื่อนๆจะต้องกดแป้งให้ค่อนข้างแบนเลยค่ะ เพราะว่าเวลานำไปอบแป้งจะฟูขึ้นมาอีก ถ้าเกิดเราไม่กดแป้งให้แบนนะคะ ส่วนขอบตรงนี้ค่ะ แป้งตรงนี้จะไม่ค่อยสุก สุกยากนะคะ ข้อต่อไประยะเวลาในการอบไม่ต้องยึดจากแม่ซีก็ได้ค่ะ ให้อบไปสัก2นาทีแล้วเปิดฝาดูก็ได้ ว่าขนมของเราเนี่ยมีสีออกน้ำตาลหรือยัง น้ำตาลกลางๆนะคะ ไม่ให้อ่อนแล้วก็ไม่ให้เข้มจนเกินไป ก็สามารถที่จะกลับด้านได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ นี่ค่ะ แป้งสุกดีเลยนะคะ ตัวแป้งนุ่มมากเลยค่ะ ยิ่งทานร้อนๆจะยิ่งนุ่มนะคะ ไส้ก็หอมหวาน หวานกำลังดีค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบทานหวานสามารถลดน้ำตาลได้อีกนะคะ สรุปสูตรนี้ผ่านค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ